อีกหนึ่งหญิงไทยครับที่สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์โลกสนุกเกอร์หญิงมาครองต่อจากมิ้งสระบุรีณัชชารัตน์วงหฤทัยมือหนึ่งของโลกคนปัจจุบันที่ทำได้สำเร็จเมื่อปีที่แล้วครับในการแข่งขันสนุกเกอร์หญิงชิงแชมป์โลก 2023 ที่ไฮเอนด์สนุกเกอร์คลับใบพัดศรีราชาศิริภาพรนวนทะคำจันทร์นักสอยคิวสาวไทยวัย 23 ปีสามารถปราบมิ้งสระบุรีลงได้ 5-2 เฟรมครับผ่านเข้าไปชิงกับไปยูหลูดาวรุ่งวัย 19 ปีจากจีนที่พลิกชนะเรียนอีเวนต์มือ 2 ของโลกและแชมป์โลก 12 สมัยจากอังกฤษ 5-3 เฟรมครับรอบชิงชนะเลิศแข่งขันกันในระบบ 6 ใน 11 เฟรมปรากฏว่าใบพัดศรีราชาออกตัวไม่ดีครับพ่ายไปก่อนใน 2 เฟรมแรกแต่มีลูกฮึดเก็บคืน 2 เฟรมรวดตีเสมอ 2-2 เฟรมครับก่อนที่นักสอยคิวจีนจะเอาชนะในเฟรมที่ 5 ขึ้นนำ 3-2 แต่สุดท้ายสาวไทยเก็บ 4 เฟรมรวดครับแซงชนะ 6-3 เฟรมเข้าป้ายคว้าแชมป์โลกครั้งแรกในชีวิตครับและถือเป็นการคว้าแชมป์โลกสนุกเกอร์หญิง 2 ครั้งติดต่อกันของนักสอยคิวสาวจากไทยครับซึ่งต้องบอกว่าทุกความสำเร็จล้วนเกิดจากความพยายามความอดทนและความมุ่งมั่นครับไม่ว่าจะตัวเล็กขนาดไหนก็สามารถเป็นแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ได้ครับเช่นเดียวกับนักสนุกเกอร์สาวตัวเล็กแต่หัวใจแกร่งอย่างใบพัดศรีราชาครับที่ฝ่าฟันเส้นทางความผิดหวังมานับครั้งไม่ถ้วนใบพัดเป็นลูกสาวคนเดียวของคุณพ่อพิสิทธิ์จันทร์ศรีครับนักสนุกเกอร์รุ่นใหญ่ระดับแถวหน้าของเมืองไทยแต่ถูกเลี้ยงดูมากับคุณยายครับและช่วงปิดเทอมก็จะขึ้นไปหาคุณพ่อคุณแม่ครับจนกระทั่งตอนอายุ 7-8 ขวบเธอลองแทงสนุกเล่นๆแล้วรู้สึกสนุกนะครับแล้วก็จากนั้นคุณพ่อก็เริ่มสอนอย่างจริงจังมากขึ้นครับแต่เมื่อปิดเทอมเธอก็ต้องกลับไปเรียนหนังสือที่จังหวัดมหาสารคามและกว่าจะได้กลับมาจับไม้คิวอีกทีก็ตอน 9 ขวบครับเพราะที่จังหวัดมหาสารคามไม่มีโต๊ะสนุกแต่เธอก็พยายามทำความคุ้นเคยกับจังหวะการแทงจำท่ายืนการวางมือเพื่อไม่ให้ลืมนะครับจนกระทั่งเกิดเหตุพลิกผันครับเมื่อโต๊ะสนุกเสรีที่คุณพ่อดูแลต้องปิดตัวลงเขาเลือกจะย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีพร้อมร่วมหุ้นกับเพื่อนเปิดตู้สนุกแห่งใหม่ในที่สุดเธอก็ได้จับไม้คิวแบบจริงจังตอนอายุ 11 ขวบเธอใช้เวลาอยู่กับการฝึกซ้อมวันละไม่ต่ำกว่า 8 ชั่วโมงช่วงแรกๆที่คุณพ่อส่งใบพัดลงแข่งอย่าว่าแต่สะกดคำว่าชนะเกมเลยแค่ชนะเฟรมยังทำไม่ได้ครับแต่ด้วยความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ทำให้จากที่แพ้เกมศูนย์ก็เริ่มได้เฟรมพอเริ่มได้เฟรมก็เปลี่ยนเป็นชัยชนะได้ครับหลังจากนั้นครับใบพัดก็สามารถกวาดรางวัลเป็นว่าเล่นไม่ว่าจะเป็นแชมป์สมัครเล่นโลก 6 แดงทั้งเดี่ยวและทีมแชมป์สมัครเล่นโลก 15 แดงประเภททีมแชมป์ 15 แดงชิงแชมป์โลกประเภทคู่แชมป์เยาวชนชิงแชมป์โลก U18 และ U21 ที่โรมาเนียแชมป์สนุกเกอร์หญิงประเทศไทยและแชมป์เอเชียครับความโชคดีอย่างหนึ่งของใบพัดนอกจากที่บ้านจะมีโต๊ะสนุกไว้ฝึกซ้อมแล้วเธอยังมีพ่อเป็นยอดนักสอยคิวประสบความสำเร็จที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเมืองไทยพ่อจึงเป็นเหมือนครูสอนทุกอย่างทั้งการใช้ชีวิตซึ่งเธอยอมรับว่าจะประสบความสำเร็จแบบทุกวันนี้ไม่ได้เลยครับหากในอดีตพ่อแม่ไม่เข้มงวดหรือวางแผนชีวิตไว้ให้ครับตลอดเวลากว่า 10 ปีนับตั้งแต่เล่นสนุกเกอร์จริงจังวันนี้ครับใบพัดศรีราชาเติบโตและแสดงให้เห็นแล้วว่าผู้หญิงตัวเล็กๆก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติได้เช่นกันครับถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยครับถ้าอยากให้เราเล่าข้อมูลข่าวสารอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้โพสต์ได้เลยครับ ถ้าอยากอ่านข่าวสารกีฬาต่างๆเพิ่มเติม ก็สามารถอ่านได้ที่เว็บไซต์ playnowthailand.com แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ